กาฬสินธุ์ ชวนเลือกใช้กระเช้าสินค้าโอทอปมอบเป็นของขวัญปีใหม่ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เชิญชวนข้าราชการประชาชนเลือกใช้ผลิตภัณฑ์และสินค้าโอทอปส่งมอบความสุขไม่มีที่สิ้นสุดกับ 8 กระเช้า สุขใจผู้ให้ชื่นใจผู้รับ เป็นของขวัญในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ คาดว่ามีผู้มาเยี่ยมชม สั่งจองและซื้อหาสินค้า ทำให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการโอทอปมีรายได้เพิ่มขึ้นกว่า 3 ล้านบาท ในวันนี้ที่บริเวณห้องโถงชั้นล่าง ด้านหลังศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ นายทรงพล ใจกลิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานเปิดงานเทศกาลของขวัญปีใหม่ 2565 และจุดจำหน่ายกระเช้าโอทอปเทศกาลปีใหม่ โดยมีนายพิชัย ส่งสุขเลิศสันติ ปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์ นายอุทัยสิงห์ทอง พัฒนาการจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์ เครือข่ายโอทอประดับจังหวัดและอำเภอ รวมทั้งผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอทอปและสื่อมวลชนร่วมกิจกรรม ทั้งนี้บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคัก และท่ามกลางความสนใจของประชาชนที่มาใช้บริการที่ศาลากลางจังหวัด นายอุทัยสิงห์ทอง พัฒนาการจังหวัดกาฬสินธุ์ ในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2565 สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ร่วมกับเครือข่ายโอทอประดับจังหวัดและอำเภอ รวมทั้งผู้ผลิตผู้ประกอบการโอทอปจัดเทศกาลของขวัญปีใหม่ 2565 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 15 ธันวาคม 2564 จนถึงวันที่ 7 มกราคม 2565 ที่บริเวณห้องโถง ด้านหลังศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์โอทอปและนำไปเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลปีใหม่ ผลิตภัณฑ์ที่นำมาเป็นของดีของเด่นจากทุกอำเภอ ซึ่งจัดในรูปแบบกระเช้าหรือ gift set ในส่วนราชการประชาชนทั่วไปได้เลือกสรรนำไปส่งมอบความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาของคนไทย เป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดให้มากยิ่งขึ้น ทำให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการโอทอปมีรายได้เพิ่มขึ้นในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 นายทรงพล ใจกลิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้กล่าวว่า เป็นโอกาสอันดีที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์และเครือข่าย ได้นำผลิตภัณฑ์โอทอปหรือของดีของเด่นจากทุกอำเภอ ที่เกิดจากภูมิปัญญานำมาจัดในรูปแบบกระเช้าหรือ gift set ในส่วนราชการประชาชนทั่วไปได้เลือกซื้อเลือกหาในราคาที่ไม่แพง เพื่อมอบความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ เป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดให้แก่ผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอทอปมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นับเป็นการเพิ่มโอกาสและสนับสนุนผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอทอปให้เกิดการค้ารวมกันจำหน่ายในรูปแบบออฟไลน์ สนับสนุนโอทอปให้เดินหน้าต่อไป ด้วยการช่วยกันอุดหนุนผลิตภัณฑ์โอทอปภูมิปัญญาไทย และเป็นการกระจายเม็ดเงินสู่เศรษฐกิจชุมชนโดยตรง และเป็นการช่วยเหลือและสนับสนุนสินค้าโอทอปเพื่อให้รายได้กระจายลงสู่ชุมชนอย่างแท้จริง สำหรับกระเช้าหรือ gift set ที่ส่งมอบความสุขไม่มีที่สิ้นสุดกับ 8 กระเช้า สุขใจผู้ให้ชื่นใจผู้รับ มีให้เลือกตั้งแต่ราคาเซตละ 599 บาท จนถึง 1,599 บาท เซตที่ 1 บุญบารมี เซตละ 1,599 บาท เซตที่ 2 วิถีผ้าไทย เซตละ 1,499 บาท เซตที่ 3 สมุนไพรและความงาม เซตละ 1,499 บาท เซตที่ 4 ใส่ใจสุขภาพ เซตละ 1,399 บาท เซตที่ 5 มหาลาภเงินทอง เซตละ 1,199 บาท เซตที่ 6 ปองดองสามัคคี เซตละ 899 บาท เซตที่ 7 อิ่มสุข เซตละ 699 บาท และเซตที่ 8 ข้าวดีอินทรีย์ไทย เซตละ 599 บาท สนใจสามารถสั่งจองได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้งนี้มีผู้วางจำหน่ายที่ว่าการอำเภอและสำนักงานพัฒนาชุมชนทั้ง 18 อำเภอ โดยในการจัดงานเทศกาลของขวัญปีใหม่กำหนดระยะเวลา 10 วัน คาดว่าจะมีผู้มาเยี่ยมชม สั่งจองและซื้อหาสินค้า ทำให้ผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอทอปมีรายได้เพิ่มขึ้นกว่า 3 ล้านบาท
ช่วงเทศกาลขึ้นปีใหม่ 2565 ที่กำลังจะมาถึงนี่นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ของเราก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ในยามซึ่งเศรษฐกิจบ้านเรายังไม่กระเตื้องเท่าไหร่นักนะครับ ก็ขอฝากกระเช้าของขวัญปีใหม่นะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของพื้นที่ของเรานะครับ ซึ่งรวบรวมไว้นะครับ ก็จะมีหลายชุดด้วยกันในแต่ละชุดก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของ กลุ่มต่างๆ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ กลุ่มอาชีพต่างๆ พูดง่ายๆว่าเป็นกระเช้าโอทอปในพื้นที่มีอยู่ เราจัดทำไว้ทั้งหมด 8 เซตด้วยกันนะครับ เชิญมาเลือกซื้อหากันไปเพื่อที่จะได้นำไปมอบความสุขให้กับบรรดาผู้ที่ท่านเคารพนับถือนะครับ จะเป็นพ่อแม่พี่น้องนะครับ หรือว่าจะเป็นญาติสนิทมิตรสหาย หรือว่าบุคคลใดก็ตามที่ท่านเคารพนับถือในเทศกาลปีใหม่นี้นะครับ เราซื้อสินค้าซึ่งเป็นผลผลิตของ บุคคลในพื้นที่ของเรา กลุ่มบุคคลนะครับ กลุ่มเกษตรกร หรือว่ากลุ่มอาชีพต่างๆ ในพื้นที่ของเรานะครับ เป็นการแบ่งปันความสุขให้กับคนที่เรารักนะครับ ขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับ ดีกว่าที่เราจะไปซื้อของแพงๆ แล้วก็
News
สนนราคาก็ไม่ได้
24 สถานีเพื่อประชาชน
แพงเท่าใดนักก็สามารถที่จะ
สุกันวลีสุวรรณ รายงาน
ซื้อได้นะครับ